สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมงในเวลา 15 นาฬิกาค่ะ เสนาธิการทหารบกกำลังตรวจสอบการก่อตั้งสมาคมชาวโรฮิงญาในประเทศไทย ว่าถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ ขณะที่ชาวโรฮิงญาที่ถูกควบคุมตัวอยู่จะต้องส่งกลับประเทศค่ะ พลเอกฉัตรเฉลิม เฉลิมสุข เสนาธิการทหารบกและเลขาธิการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยภายในราชอาณาจักรกล่าวถึงการดำเนินการกับชาวโรฮิงญาที่ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายกว่า 700 คน และถูกตำรวจตรวจคนเข้าเมืองควบคุมตัวว่าจะต้องส่งกลับประเทศต้นทางเหมือนกับแรงงานผิดกฎหมายอื่นๆ แต่ขณะนี้ที่ยังไม่สามารถดำเนินการได้ จึงต้องให้การดูแลต่อไป ส่วนเรื่องที่มีการจัดตั้งสมาคมชาวโรฮิงญาในประเทศไทย ขณะนี้กำลังตรวจสอบว่าจัดตั้งถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่
มาถึงเนี่ยเราก็เอาเข้าไปปล่อยกลับ
ถ้าเขาไม่ยอมกลับจะทำไง
ภูมิลำเนาเข้าไป กลับครับกลับไม่เห็นไม่มีใครไม่ยอมกลับแต่ไม่ยอมกลับก็อยู่ครับเราก็ไม่ได้ว่าอะไร
แล้วในส่วนหนึ่งเรื่องสมาคมโรฮิงญาที่ตั้งอยู่ในไทยเห็นผบ.บอกว่ามันมีบางแห่งที่มาโดยไม่ถูกต้องและต้องตรวจสอบว่ามันมีเกี่ยวข้องกับ
ใช่ครับก็ตามแบบที่ว่าก็คงต้องไปตรวจสอบดูเพราะว่าสมาคมพวกนี้เนี่ยได้มีการจดทะเบียนถูกต้องไหม แล้วก็คนที่เป็นเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นคนไทยหรือยังเพราะว่าเห็นหนังสือพิมพ์ก็ลงว่ามี ปลอมสวมบัตรอะไรกันผมก็ว่าคงต้องไปตรวจรายละเอียดตรงนั้นนะเจ้าที่ผู้รับผิดชอบเขาคงดำเนินการ
มีจำนวน
เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเกาหลีประจำประเทศไทยระบุเกาหลีให้ความสำคัญกับประเทศไทยในฐานะเป็นศูนย์กลางของภูมิภาคและพร้อมที่จะพัฒนาความร่วมมือระหว่างกันให้มากขึ้น พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้การต้อนรับนายซอนแจมันเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเกาหลีประจำประเทศไทยในโอกาสเข้าพบปะหารือถึงความร่วมมือและความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศโดยนายซอนแจมันได้กล่าวขอบคุณประเทศไทยในฐานะเป็นประเทศแรกที่ส่งกำลังทหารทั้ง3เหล่าทัพเข้าไปร่วมรบในสงครามเกาหลีรวมทั้งขอบคุณที่ช่วยดูแลนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวและช่วยดูแลชาวเกาหลีที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยสำหรับความร่วมมือทางทหารนั้นเกาหลีมีความต้องการที่จะพัฒนาความร่วมมือระหว่างกันให้มากขึ้นตามบันทึกความตกลงที่ร่วมกันไว้เมื่อปี 2555 พร้อมทั้งยืนยันถึงมิตรภาพและความสัมพันธ์ในฐานะมิตรประเทศโดยเกาหลีให้ความสำคัญกับประเทศไทยเป็นอย่างมากในฐานะเป็นประเทศศูนย์กลางของภูมิภาคทางด้านพลเอกประวิตรได้กล่าวขอบคุณถึงมิตรภาพและความสัมพันธ์ที่ดีของทั้งสองประเทศพร้อมทั้งยินดีที่จะพัฒนาและยกระดับความร่วมมือทางทหารระหว่างกันให้มากขึ้นโดยเฉพาะการถ่ายทอดเทคโนโลยีที่เกาหลีมีขีดความสามารถสูงทั้งนี้เพื่อพัฒนาและเสริมศักยภาพของทั้งสองกองทัพ ทั้งสองประเทศร่วมกันค่ะ ห้องทดลองของกระทรวงกลาโหมสหรัฐทำพลาดส่งเชื้อแอนแทรกซึ่งยังมีชีวิตให้กับห้องวิจัยทั้งในประเทศและที่เกาหลีใต้ เรื่องดังกล่าวได้รับการเปิดเผยจากโฆษกกระทรวงกลาโหมสหรัฐที่ระบุว่าเป็นความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่ในห้องทดลองของกระทรวงในรัฐยูทาห์ทำให้มีการส่งตัวสเปอร์ของเชื้อแอนแทรกที่ยังมีชีวิตไปยังห้องวิจัย 9 แห่งในประเทศและห้องวิจัยในฐานทัพอากาศโอซานของเกาหลีใต้ นอกจากนี้ยังยอมรับว่าขั้นตอนการส่งเชื้อไม่ได้รับการปกป้องในขั้นสูงเนื่องจากเจ้าหน้าที่เชื่อว่าเชื้อโรคได้ตายหมดลงแล้วจึงต้องเร่งกำชับให้ห้องวิจัยที่ได้รับเชื้อดำเนินการทำลายเชื้อทั้งหมดโดยด่วนด้วยกรรมวิธีที่ถูกต้องจากความผิดพลาดดังกล่าวทำให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการส่งและรับเชื้อต้องถูกกักบริเวณเพื่อตรวจโรคอย่างละเอียด รับชมข่าวต้นชั่วโมงได้ครั้งในเวลา 16 นาฬิกาสวัสดีค่ะ
การธรรมาภิบาลจังหวัดหรือกทจ.จัดตั้งขึ้นตามมาตรา 55/1 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พุทธศักราช 2534 และที่แก้ไขเพิ่มเติม เพื่อให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการเสริมสร้างธรรมาภิบาลในหน่วยงานภาครัฐ โดยกทจ.มีหน้าที่สอดส่อง เสนอแนะ และส่งเสริมการปฏิบัติงานของหน่วยงานของรัฐ และเจ้าหน้าที่ของรัฐ ให้เป็นไปอย่างโปร่งใส เป็นธรรม และมีความรับผิดชอบ โปร่งใส ไร้ทุจริต คือภารกิจ กทจ.